สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Rakkun Channel นะฮะก็วันนี้เรามาอยู่กับวัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยอัคคสโรวัดมาบตาพุดจังหวัดระยองนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมรีวิว ยังไงรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับ Rakkun Channel ด้วยนะครับผมก็วันนี้เรามาอยู่กับ เหรียญนะครับต้องบอกว่าเป็นเหรียญเป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยนะครับที่ ออกมาเร็วๆนี้ แล้วก็มีอยู่รุ่นหนึ่งรวยชนะมารออกมาเมื่อต้นปีนะครับพอดีผมเพิ่งจะได้เก็บแล้วก็เลยเอามารีวิว แต่ว่าไม่ได้เป็นรุ่นนะก็คือ ไปเช่าต่อเข้ามานะครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็น สร้างบารมีห่วงเชื่อมรุ่นแรกนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าลุ้นแค่เลขอย่างเดียว เพราะว่า เป็น เนื้อถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะเป็น ทองทิพย์ทองแดงผิวลุ้งนะครับโทษทีทองแดงผิวลุ้งนะครับ ซึ่ง รุ่นนี้ที่นิยมเนี่ยจะเป็นทองแดงแช่น้ำมนต์นะครับ ก็จะตอนนี้ก็เหรียญละหลายตังค์แล้วขึ้นไปเยอะมากจากราคาที่ออกที่วัดเนี่ย300นะครับ ก็ยังไงพี่มีพิธีพุทธาภิเษกไปแล้วแน่นอนนะครับ ก็ลองเข้าไปหาดูได้นะครับ ที่เพจ หลวงพ่อรวยวัดมาบตาพุดแล้วก็อีกรุ่นหนึ่ง เป็นงานของพี่เอกเมืองเหนือนะครับ รุ่นว่าชื่อรุ่นว่ามหาปราบนะครับ มีพิธีพุทธาภิเษกไปเมื่อวันก่อนวันสองวันก่อน แล้วก็ พระพึ่งถึงผมนะครับ ก็มีทั้งหมด3รุ่น3รุ่นนะครับโทษทีครับ มีทั้งหมด3รุ่นนะครับสำหรับ รีวิววันนี้ของหลวงพ่อรวยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็เอามารุ่นแรกกันก่อนเลย รุ่นแรกเนี่ยเป็นเหรียญรุ่นรวยชนะมารนะครับ เป็นผู้สร้าง เดียวกับ เลท ของหลวงพ่อพัดที่ผมเพิ่งรีวิวไปนะครับ ชื่อรุ่นว่านิยมสุดนะฮะของคุณปั่นกระแสพระเครื่องนะครับ ก็ลักษณะกล่องก็จะเป็นกล่องสีดำกริดทองนะครับ เป็นสีทองนี้เนาะแล้วก็จะเป็นรูปท้าวเวสสุวรรณทรงจำปีเป็นงานพุทธศิลป์แบบใหม่นะครับ ต้องบอกแบบนั้นเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านี่ครับ ก็จะเขียนว่าหลวงพ่อรวยวัดมาบตาพุดนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น อันนี้เป็นยันด้านหลังนะ อันนี้ก็คือผู้สร้างเนี่ยก็คือ ยังไม่ต้องเปิด ออกมาก็จะเห็นรูปร่างแล้วว่าลักษณะเหรียญเป็นยังไงนะครับ ก็เป็นท้าวเวสสุวรรณแล้วก็ เป็นด้านหลังก็จะเขียนว่า168เป็นรูปมังกรนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ ของผมที่ไป เช่าต่อเขามาเนี่ย ก็จะเป็นเนื้อชุบทองพ่นทรายขัดเงาบางส่วนลงยาพื้นสีแดงขอบสีม่วงนะครับ นี่ฮะลักษณะของ เหรียญนะครับ เป็นทรงจำปีนะครับผม ก็ดูกันตามนี้นะครับนี่ฮะ เป็นหน้ากากชุบเงินนะครับ ก็ค่อนข้างสวยออกมาเป็นงานที่ทำออกมาสวยทีเดียวนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นหน้ากากชุบเงินเหมือนกันนะครับตรงมังกรและเป็นเลข6168ก็ด้านหลังนี้ก็จะเขียนไว้ว่าหลวงพ่อรวยอัคคสาโล วัดมาบตาพุด จังหวัดระยองรุ่นรวยชนะมาร2565นะครับ นี่ฮะก็จะมีโค้ดพ่อแม่ซึ่งเป็น เขาเรียกว่า signature ของกระแส ปั่นกระแสพระเครื่องอยู่แล้วนะครับก็นี่จะเป็นยัน5นะครับของหลวงพ่อรวย ตรงนี้นะฮะแล้วนี้ก็จะเป็นยัน ตรงนี้อีกด้านหนึ่งนะครับเรื่องยันนี่ต้องขออภัยด้วยผมไม่สามารถที่จะอธิบายได้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับนี่ฮะก็จะมีตอกโค้ดตรงนี้นะครับ เนี่ยตอก K ก็คือ 2K 3K นะครับก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็จะมีโค้ดตัวเลขตรงนี้นะครับอันนี้เป็นเลข63นะครับนี่ฮะ สำหรับรุ่นนี้โอเคเดี๋ยวเรามาดูรุ่นเลขรุ่นต่อไปกันเลยนะครับสำหรับ รุ่นสร้างบารมี65นะครับ66นะครับสร้างบารมี889นะครับ นี่ฮะจะเขียนไว้ว่าเหรียญห่วงเชื่อมรุ่นแรกสร้างบารมี89นะครับหลวงพ่อรวยอัคคสโลวัดมาบตาพุดจังหวัดระยองนะครับ ก็จะมีซีลนะฮะก็จะเขียนว่า วัตถุมงคล by the boy นะครับ นี่ด้านหลังเนี่ยจะเป็นรายการที่10นะครับ ก็จะเป็นรายการเหมือนกับรายการสร้างถวายวัดนะครับอันนี้ก็ไปเช่า ต่อพี่ใจดีท่านหนึ่งมานะครับผมจำชื่อไม่ได้ต้องขอโทษด้วยเดี๋ยวเรามาลุ้นเลขกันดีกว่าว่าจะได้ เลขอะไรแล้วก็มาดูความสวยงามกันนะครับสำหรับรุ่นนี้ รุ่นนี้นี่ที่ถ้าเกิดเป็นทองแดงแช่น้ำมนต์นี่ผมเห็นนะเลขสวยๆนี่ปิดกันไป 2,000 แล้วนะครับ ก็สำหรับ เหรียญที่ออกมาตอนแรก300ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะแรงนะพระออกมาได้เดือนเดียวนะครับ ก็ต้องมาดูกันยาวๆต่อไปอันนี้ทองแดงสีลุ้งนะครับสำหรับสร้างถวายวัดนะฮะจำนวนการจะสร้างไม่แน่ใจเดี๋ยวผมลงไว้ให้แล้วกันนะครับนี่ครับ ก็จะเป็นหูเชื่อมด้านนี้เป็น หลวงพ่อรวยนะครับด้านหน้านี่ฮะ ก็จะเขียนไว้ว่าพระครูสุขุมพันธ์สุขุมธรรมธาดานะครับหลวงพ่อรวย นี่ฮะหน้านี้ก็จะเป็นหลวงพ่อรวยก็จะส่องถ้าเกิดกระทบกับแสงก็จะเป็นลุ้งๆแบบนี้นะครับเป็นเหรียญทรงกลมหูเชื่อมนะครับ มาดูด้านขอบนี่อันนี้เป็นรายการที่10นะครับ เดี๋ยวเรามาดูผมหาเลขก่อนนะนี่ครับเลขอยู่นี้487นะครับ นี่ฮะก็แสดงว่าถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าไม่500ก็999เหรียญนะครับ เพราะว่าเป็นรายการสร้างถวายวัดเนาะเพื่อที่จะให้ นำปัจจัยไปทำบุญที่วัดของวัดนะครับถวายวัดสร้างถวายวัดเลยนะครับด้านหลังก็จะเขียนว่าหลวงพ่อรวยนะครับ วัดมาบตาพุดจังหวัดระยองนี่ครับ ยันก็จะเป็นยัน5แบบนี้เนาะ ยันประจำตัวของท่านอยู่แล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูรุ่นต่อไปกันเลยไวๆนะครับเพราะว่า วันนี้มี3รุ่นนะครับอันนี้เป็นรุ่นมหาปราบนะครับ หลวงพ่อรวยคสโลวัดมาบตาพุดจังหวัดระยองนะฮะนี่ก็จะมีซีลเอกเมืองเหนือนะครับ นี่ฮะเดี๋ยวดู นี่ครับ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆเห็นหรือเปล่าเพื่อนๆพี่ๆเห็นกันหรือว่าตรงนี้นะฮะก็ต้องบอกว่างานพี่เอกเนี่ยจะเด็ดจะ เป็นโรงปั๊มพระแล้วโรงปั๊มพระด้วยโรงแกะพระด้วยเป็นคนที่แกะพระด้วยนะครับ ก็ รุ่นที่ฮือฮาก็คือเป็นคนที่ แกะบล็อกหลวงพ่อโต นะครับ พรหมรังสีนะฮะที่เพิ่งสร้างเพิ่งพุทธาภิเษกไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับก็ เห็นปิดกันรุ่นละ 800-900 ในไลฟ์นะครับแต่ว่าเราก็ไม่แน่ใจนะว่าพอถ้ามันถึงเราแล้วเนี่ยราคามันจะพุ่งมันจะไปไกลได้ขนาดไหนแต่ว่า40 ปีสร้างทีนะฮะวัดสร้างนะครับสำหรับรุ่นนั้นแต่ว่ารุ่นนี้นี่พี่เอกสร้างเองนะครับกล่องก็จะเป็นสีแดงน้ำเงินแบบนี้นะครับตัดกันโอเคเดี๋ยวเรามาดูรุ่นแรกกันเลยนะครับ ว่าจะได้เนื้ออะไรบ้างส่วนใบรายการจัดสร้างเนี่ยเดี๋ยวจำนวนการจัดสร้างเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะเดี๋ยวผม ขึ้นไว้ให้ละกันเพราะว่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่ารุ่นนี้สร้าง50ลังต้องบอกแบบนั้นนะรุ่นนี้สร้างแค่50ลังนะครับซึ่งถือว่าน้อยมากๆนะครับ สำหรับพระหลวงพ่อรวยนะแต่จะ ไปหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่งให้ เวลาอนาคต เป็นตัวตัดสินแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยดีกว่าสำหรับรุ่นนี้นะครับ นี่ฮะ เป็นอัลปาก้า ซาตินลงยาแดงหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่คิดว่า ไม่น่าจะผิดเพี้ยนไปจากนี้นะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็อันนี้เป็นอัลปาก้า นะครับนี่ฮะ ข้างหน้านี่ก็จะเป็นรูปเหรียญหลวงเป็นรูปหลวงพ่อรวยนะครับลงยาคุยพื้นสีแดง นะครับก็ดูอันนี้ถ้าผมจำไม่ผิด น่าจะ450เหรียญนะเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้อีกทีนึงขอผมไปเช็คก่อน นะครับ นี่ฮะ เลข89นะครับเลขสวยด้วยเลข คู่พญามังกร ถ้าเกิดเป็น789ก็จะสวยมากนะครับเป็นเลขมังกรแต่หน้าไม่น่าจะถึงนี่ครับออ่างโค้ดของพี่เอกจะดูง่ายนะครับเป็นออ่างเนี่ย เป็นอัปปาก้าแน่นอนแต่รุ่นอันนี้เป็นอัปปาก้าสตินนะครับ ก็จะเป็นรูปหนุมานเชิญธงนะครับเขียนไว้ว่ามหาปราบ หลวงพ่อรวยอัคสโลวัดมาบตาพุด อำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับนี่ครับ ถ้าซูมกันใกล้ๆเนี่ย หนุมานพี่เอกจะค่อนข้างชัดคมมากนะครับ นี่ฮะสำหรับเหรียญรุ่นนี้ นี่ครับ หน้าก็จะชัด คม นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูรุ่นต่อไปกันเลยนะครับเพราะว่าจะได้ไม่เป็นการไม่เสียเวลานะครับ ก็ยังไงก็ลองเข้าไปดูในกลุ่มได้นะครับสำหรับรุ่นนี้ หรือว่าทั้ง3รุ่นนะมีกลุ่มให้เล่นอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับงานปั่นกระแสพระเครื่องรีวิวคลิปต่อไปของผมก็จะเป็นหัวเลดนะครับรุ่นนิยมสุดนะครับเพิ่งพอดีพี่โก้เพิ่งจะส่งมาให้แต่เอาหยิบพอดีว่ารุ่นนี้ของ ครูเตยนะครับส่งมาให้ก่อนก็เลยหยิบรุ่นนี้มาให้ดูก่อนของหลวงพ่อรวยนะครับรุ่นต่อไปเป็นเลดรุ่นนิยมสุดนะฮะของ หลวงพ่อพัดนะครับ ก็ในฮะมหาปราบเดี๋ยวเรามาลุ้นกันสำหรับรายการ ต่อไป เป็น เท่าที่ผมดูเนี่ยน่าจะเป็นชนวนลงยาฟ้านะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ทองแดงชนวนครับ เลข80นี่ฮะทองแดงชนวนลงยาฟ้านะครับจัดสร้างไม่แน่ใจเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะครับ ก็นี่ฮะสำหรับ เหรียญรุ่นนี้ สีจีวรจะไม่เหมือนกันนะครับจะเพราะว่าการลงยาชนวนกับอัปปาก้าเนี่ยสีจีวรจะไม่เหมือนกัน แต่บล็อกหน้าในบล็อกเดียวกันเลย ค่อนข้างที่จะชัดนะครับสำหรับ งานแกะบล็อกของพี่เอกนี่ เชื่อมือได้เลยว่าสวยแน่นอนนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ เหรียญหลวงพ่อรวยวัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยคาสาโลนะครับสำหรับ วันนี้ก็ยังไงรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Rakkun Channel ด้วยนะครับยังไงวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ